ก็สวัสดีนะครับ ผมนะครับน้องก๊อฟดีคาร์บนะครับ ก็วันนี้นะฮะเรามาอยู่ที่แปลงนะครับของน้าอดุลนะฮะบ้านบ่อนางชิงนะครับอำเภอท่าเกษมจังหวัดสระแก้วนะครับ ก็นะครับแปลงทดลองที่มาลองนะฮะก็จะเป็นพัน 9979 นะครับ ก็นะฮะเดี๋ยวให้ดูก่อนนะครับ บริเวณรอบๆนะฮะ ก็อายุประมาณสัก 20 กว่าวันนะครับ ก็เดี๋ยวดูลักษณะของต้นเขานะครับ อันนี้ใส่ปุ๋ย ของยาล่านะครับ2388แล้วก็ยูเรียผสมกันไปนะครับ ก็ตัวนี้ต้องบอกก่อนว่าเป็นพันธุ์ที่ตอบโจทย์เกษตรกรสระแก้วนะครับ ในเรื่องของอายุนะฮะ ที่ว่าอายุเก็บเกี่ยว 110 วัน นะครับ โตดีครับ อันนี้โดนพายุมานะครับ ก็เมื่อ 2 วันก่อนล้มนะครับ ตอนนี้ฟื้นขึ้นมาแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวมาติดตามตอนต่อไปนะฮะว่าผลผลิตจะเท่าไหร่นะครับ ในไร่นี้นะครับขอบคุณครับ